สวัสดีครับ วันนี้เอ่อพอดีเมื่อเช้าผมไปเดินตลาดต้นไม้มาเนาะแล้วก็ไปเห็นต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งอะสะดุด สะดุดแบบสะดุดสายตามากฮะเอ๊ะพอเห็นแล้วมันน่าจะเป็นต้นคริสต์มาสแน่เลย จริงๆด้วยครับ แต่ว่ามันเป็นคริสต์มาสด่างครับ ลองดูครับ นี่นะฮะ ต้นคริสต์มาสด่าง เห็นไหม ใบเขาปกติเขาจะเป็นแดงทั้งหมดเนาะแต่ทีนี้ว่าสีที่มาครับเห็นไหมมันมีความด่างอะ เราก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย สวยมากเลยครับ ทีนี้จากจากที่ถามแม่ค้าเข้ามาเนาะ <laughs> เขาก็บอกว่าใบอ่ะตอนแรกอ่ะแตกยอดมาเขาจะเป็นสีขาว พอหลังจากขาวเนี่ย ทีนี้มันจะค่อยๆกัดสี จะกัดสีแดงขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยฮะดูอย่างเนี่ยเห็นไหมหลังใบ เนี่ยตรงหน้าใบเขายังขาวอยู่ใช่ป่ะแต่ดูหลังใบเห็นไหมเขาเริ่มแดงอะไรเงี้ย เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆกัดสี เราก็เนี่ยอยากรู้อยากลองเหมือนกันเนาะเพราะว่าเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกอ่ะ
ใช่ จริงๆเราจะซื้อแบบที่เป็นอย่างเงี้ยทั้งต้นเลยก็ได้เนาะแต่ว่าอยากจะลองเอาใบขาวๆมาดูอยากรู้ว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นแดงยังไงใช่ไหมที่เรา
ใช่ เนี่ยฮะแล้วดูดูใบนี้ดิฮาร์ปเลยเห็นไหม <laughs> ลอง
มันน่ารักน่ะ
ลองดูนะครับ ลอง
แล้วถ้าเกิดว่าเขาแดงจนจนถึงที่สุดของเขาแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเป็นเป็นแบบอันนั้นใช่ไหมเข้มๆแบบต้นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เห็นเขาบอกว่ามันก็จะเขียวนะ
เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้
เออ
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
เออ มันก็ดูมีเสน่ห์
จะเป็นอย่างนี้แล้วก็จะเป็นเขียวธรรมดาในที่สุด
อืม
ใช่ไหมแล้วเขาก็จะแตกยอดมาเรื่อย
ใช่ ใช่เนี่ยครับดูลักษณะต้นดู เห็นไหมใบล่างๆก็จะเขียวเข้มละแต่เขาว่ามันก็จะแตกยอดใหม่ออกมาเนี่ยเห็นไหมใบที่กำลังแตกออกมา
ๆอันนี้น่าน่าน่าลองลองแบบไอ้นี่ดูเนาะ
เนี่ยครับ ลองดูลองดู
มัน น่าค้นหา
เนาะ มัน
มันดูมีเสน่ห์มันน่ารักอะ
ยังไงอะ มันช่วงใกล้เทศกาลด้วยเนาะ
ใช่
เทศกาลคริสต์มาสแล้วก็เนี่ยลองดู ลองลองหามาดูกันครับ เออ
กำลังมากำลังมาตอนนี้
เนี่ยเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเนี่ยน่ารักมากเลย อืมคริสต์มาสด่าง อืม ลองหาลองหามาปลูกกันดูครับ
ใช่ แล้วก็เอ่อจากที่เราคุยกับแม่ค้าเขาก็บอกว่าอย่างอย่างเราปลูกเนี้ยเราก็เปลี่ยนกระถางไปเรื่อยๆแล้วก็สักถ้าเราเลี้ยงดีๆสักเขาก็จะเป็นแดงสลับขึ้นไปอย่างเงี้ยจนถึงมีนาเมษาเนาะ
ใช
หลังจากนั้นเขาก็จะเป็นเขียวแล้วเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆจนสักประมาณปีหน้าพฤศจิกาธันวาเขาก็จะเริ่มแดงแบบเนี้ยเดี๋ยวลองดูว่า
่ ครับ ลองดูครับ
ปีหน้ามันจะเป็นอย่างนี้อีกหรือเปล่า
เพราะว่าเขาบอกว่ามันมันไม่ได้เป็นไม้ล้มลุกเนาะเราก็อยากจะลองเหมือนกันคริสต์มาสเราไม่เคยปลูกเลย
อืม
เออ
ลองดูเนาะ
ยังยังไม่เคยปลูกต้นคริสต์มาสเลยโอเคครับแล้วไว้ลองมาหาหามาปลูกกันดูนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ